สวัสดีครับ ตั้ม ธรรพ์ณธรนะครับ หรือบุญสร้างลูกสากลับมาอีกแล้วครับ มาอัปเดตว่าวันนี้ตั้มทำอะไรบ้าง ตอนนี้ตั้มอยู่ที่ไหนนะฮะ วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคม อืม วันเสี่ยงโชคของใครบางคนหรือเปล่าครับ ไม่มีเลขเด็ดมาบอกนะครับ เพราะว่าคงถ้าเกิดกว่าจะอัปเดต อันนี้ก็หลายวันกว่าที่จะกลับนครศรีธรรมราช แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่นครศรีธรรมราชนะครับ อ่า มาแวะอยู่ที่ พัทยาครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพิ่งลงเครื่องแล้วก็มาพัทยาเลยนะครับ ความจริงตั้งใจจะกลับบ้านที่สุโขทัยครับ ไปกราบพ่อหน่อย ไปหาพ่อกับแม่หน่อยนะครับ เนื่องในวันพ่อด้วย แล้วก็ควบไปกับปีใหม่ด้วยนะครับ อยู่กับบ้านสักครึ่งเดือนนะฮะ ก็เลยแวะ แต่แวะมาที่พัทยาก่อน มา หาญาติพี่น้องแล้วคนสนิท ที่อยู่พัทยาครับ เพราะตั้มอยู่พัทยามาแปดปีครับ แล้วมีเพื่อนมีพี่มีน้องอะไรที่สนิทกันก็ เยอะแยะเลยครับที่พัทยา ไม่ได้มาขายตัวนะครับ <laughs> ขายไม่ออกแล้วครับ <laughs> อายุมากแล้วด้วย แล้วก็ขี้เหร่ มากแล้วตอนนี้ แต่ใครจะชมว่าหล่อมากก็ไม่ปฏิเสธครับ ยอมจำนน <laughs> ก็วันนี้ อยู่คนเดียวครับ ก็เลยถ่ายวิดีโอถือวิดีโอมาด้วยฮะ ตอนนี้อยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมพัทยาซอคเกอร์ครับของพี่ ที่เคย อุปถัมภ์ตั้มอยู่เคยดูมาอยู่กับเขามาอาศัยอยู่นะครับ เป็นเด็กปั๊มเมื่อก่อนนี้ตั้มก็เป็นเด็กปั๊มเป็นคนขับสองแถว ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์นะทำงานบริษัทอะไรฮะ แต่ ไม่ได้ไป อยู่ตามบาร์ตามผับตามอะไรเพราะไม่ชอบเที่ยวกลางคืนชอบเตะฟุตบอล เมื่อคืนก็มาที่นี่ก็สองชั่วโมงเต็มๆครับเล่นฟุตบอล บนสนามหญ้าเทียม เหนื่อยมากครับ แต่ชอบครับสนุกครับ อยู่พัทยาซอคเกอร์นี่อยู่ ซอย เขาน้อยครับ บุญสัมพันธ์ น่าจะบุญสัมพันธ์ที่หนึ่งจำไม่ได้แล้ว เมื่อกี้ไม่ได้อ่านป้ายนะฮะ เดี๋ยวพาดูนิดนึงว่าสนามเป็นยังไงครับ ได้มาตรฐานมากๆเลยนะครับ ความยาวความกว้างน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วครับ เพียงแต่ไม่มีหลังคาครับตอนนี้อากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนมากเลยยังไม่มีคนเล่นนะครับตอนนี้ก็เที่ยงวันพอดี เที่ยง สิบสองนาฬิกาตรงเลยนะฮะ มีสองสนามครับผม ก็วันนี้ทำหน้าที่ รับจองครับ รับจอง ว่าใครจะมาเล่นเวลาไหนยังไงนะฮะ วันนี้ได้ไปแล้วสองชั่วโมงครับ ฝรั่งมาจองเมื่อกี้ฟุตฟิตฟอร์ไฟ งูงูปลาปลาครับผม ก็พอพูดได้บ้างนิดหน่อยนะฮะ ก็ได้รับ confirm จองมาแล้วสองชั่วโมงครับผมวันนี้ก็นั่งรอรับโทรศัพท์ง่วงมากนะครับ อากาศในนี้ เย็นมากครับพอเปิดแอร์เย็นมากเพราะว่าข้างล่างข้างนอกร้อนมากพัทยาร้อนมากครับตั้งมาจากนครศรีธรรมราชนี่ฝนตกอากาศดี เดี๋ยวโทรเมื่อกี้โทรไปที่บ้านสุโขทัยเขาบอกว่าหนาวมากอีก ก็ไม่รู้ยังไงจะปรับสภาพทันไหมครับเป็นคนต่างประเทศด้วย <laughs> พม่าเหมือนเดิม ครับผม ก็อัปเดตกัน นิดหน่อยๆนะครับมีอะไรเคลื่อนไหวยังไงว่าตั้มอยู่ที่ไหนไปถึงสุโขทัยหรือยัง หรืออาจจะแวะกรุงเทพก่อนไปดูเสื้อผ้าฟุตบอลก่อนหรือเปล่าไปสะสมอีกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับถ้ามีเวลาแล้วก็ถือกล้องไปตรงตรงนี้แต่ไม่ยังไม่กล้าที่จะไปอยู่ฝูงชนแล้วก็จะถ่ายให้ดูว่าตั้มอยู่ตรงไหนอะไรยังไงฮะยังไม่กล้านะฮะ ถ้าอยู่คนเดียวก็ ชิวๆพอทำได้ นะครับผม ครับ โอ้หน้าชัดๆนี่ หน้าเนียนใสมากเลยนะครับ <laughs> ไม่ไหวนะครับเป็นทั้งแดดอ่าเป็นฝ้าแดดฝ้าลมนะครับสิวขึ้นด้วย ดูแลกันไม่ไหวแล้ว อายุมากแล้วเนาะปีหน้าก็สามสิบห้าปีแล้วไวมากเลยกับชีวิต ยังไม่มีอะไรดี <laughs> จะพยายามทำอะไรให้ดีๆนะครับพยายามเป็นคนดีของพ่อและแม่แล้วก็สังคมด้วยครับ แล้วพบกันอีกครั้งฮะ ถ้ามีโอกาสแล้วก็ แต่ที่สุโขทัยจะอัปเดตให้ดูว่าเออบ้านตั้มเป็นยังไงนะครับเล่าบ้านเป็นยังไงที่บ้านสุโขทัยเป็นยังไง จะมาอัปเดตอีกครั้งนะครับ แล้วพบกันครับ coming soon สวัสดีครับ